โรงเรียนบ้านทุ่งสาคร ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการนิเทศ ติดตามการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โดยคณะกรรมการ กตปน และ อกตปน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ผลการขับเคลื่อน การพัฒนาคุณภาพ การดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้น จากต้นสังกัดหรือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ นโยบายข้อที่ หนึ่ง ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ สถานศึกษากำหนดแนวทางการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รวมถึงน้อมนำพระบรมราโชบายรัชกาลที่ สิบ ไปบูรณาการการทำงานหรือจัดทำแผนงาน โครงการกิจกรรมสู่การปฏิบัติ มีการนำเอาองค์ความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และน้อมนำพระบรมราโชบายรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ ผู้บริหารสถานศึกษา มีการนิเทศ ติดตาม สร้างขวัญกำลังใจให้แก่ข้าราชการครู ที่ดำเนินงานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และน้อมนำพระบรมราโชบายรัชกาลที่ สิบ นโยบายข้อที่ สอง จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย สถานศึกษากำหนดแนวทาง มีแผนงาน โครงการ กิจกรรมส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม และจริยธรรม มีการขับเคลื่อน การดำเนินการตามแผนงาน โครงการ กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรมและจริยธรรม ด้วยวิธีการที่หลากหลาย สถานศึกษาสนับสนุนครู ให้สามารถดำเนินการกิจกรรมได้บรรลุวัตถุประสงค์การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรมและจริยธรรม มีการนิเทศ กำกับ ติดตามการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรมจริยธรรม สถานศึกษาพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และส่งเสริมความรักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ สู่ห้องเรียนวิถีใหม่ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลที่ทันสมัย นโยบายข้อที่ สาม พัฒนาหลักสูตรและปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้หลากหลาย ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย โรงเรียน มีโครงงานฝึกทักษะโครงงานอาชีพ มีการปรับปรุงหลักสูตรท้องถิ่นบูรณาการโรงเรียนภายใต้หัวข้อ กระบี่บ้านเรา มีการส่งเสริมทักษะอาชีพ การเลี้ยงหอยแมลงภู่ในกระชัง การส่งเสริมทักษะอาชีพ การทำกะปิ ครู มีการจัดทำแผนการเรียนรู้เชิง Active Learning จัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อเทคโนโลยีที่หลากหลาย เช่น YouTube เกม การร้องเพลง โครงการส่งเสริมที่พัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา โครงการสานสายใยสานวัฒนธรรม โครงการส่งเสริมกิจกรรมวันสำคัญ และมีการคิดค้นโมเดล เพื่อการยกระดับผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน โดยใช้รูปแบบสาครโมเดล นโยบายข้อที่ สี่ ส่งเสริมการอ่าน การเขียน การคิด คำนวณ เพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้ และต่อยอดความรู้ที่สูงขึ้น สถานศึกษาจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การเขียน เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาความสามารถด้านการอ่านตามแนวทางการประเมินพิซซ่า มีการจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างการคิดคำนวณ คิดวิเคราะห์ และแก้ปัญหา รูปแบบการปฏิบัติงานที่สามารถเป็นแบบอย่างได้ การอ่านโดยใช้สื่อผสมคำแยกสี พยัญชนะต้น สระ ตัวสะกด จุดเด่น นักเรียนมีผลงานเชิงประจักษ์และมีผลการสอบ อาร์ ที สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับชาติ นโยบายข้อที่ ห้า ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สถานศึกษามีการกำหนดแนวทาง มีแผนงาน โครงการกิจกรรมส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะด้านการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม การมีจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ สร้างพัฒนาผู้เรียนให้มีภาวะผู้นำด้วยกระบวนการลูกเสือ เนตรนารี ยุวกาชาด บำเพ็ญประโยชน์และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอื่นๆมีการส่งเสริมกิจกรรมสภานักเรียน ชุมชน ชมรม และการมีส่วนร่วมให้เกิดวิถีประชาธิปไตยในโรงเรียน เป็นพลเมืองที่ดี และแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ และมีการปฏิบัติงานที่สามารถเป็นแบบอย่างได้ นโยบายข้อที่ หก พัฒนาการจัดการเรียนแบบเรียนรวม สำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ โรงเรียนบ้านทุ่งสาคร ไม่มีการจัดการศึกษาแบบเรียนรวมสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ นโยบายข้อที่ เจ็ด พัฒนาศักยภาพผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษและความเป็นเลิศ ตามหลักพหุปัญญา สถานศึกษากำหนดแนวทางมีแผนงานโครงการ กิจกรรมส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษ มีการสนับสนุนและพัฒนาการจัดกิจกรรมสร้างเสริมศักยภาพผู้เรียน มีการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่มีความสามารถพิเศษ ด้านคณิตศาสตร์ ด้านวิทยาศาสตร์ ด้านภาษา ทัศนศิลป์ ด้านดนตรี ด้านนาฏศิลป์ ด้านกีฬา และด้านอื่นๆ โดยวิธีการที่หลากหลายตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน ส่งเสริมความเป็นเลิศของผู้ที่มีความสามารถพิเศษ และซอฟต์พาวเวอร์อย่างเต็มศักยภาพ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันระดับที่สูงขึ้น นโยบายข้อที่ แปด สร้างเสริมระบบและมาตรการความปลอดภัยในสถานศึกษา สถานศึกษากำหนดแนวทางมีแผนงานโครงการกิจกรรม และแผนเผชิญเหตุที่สอดคล้องกับบริบท และปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพของสถานศึกษา เพื่อให้พื้นที่ปลอดภัย อบอุ่น มีความสุข เอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งเสริมสนับสนุนความปลอดภัยของผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการพาผู้เรียนไปนอกสถานศึกษา และการสร้างเครือข่ายและกลไกในการดูแลความปลอดภัย สร้างภูมิคุ้มกัน ปลูกฝัง ป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา รวมทั้งมีระบบติดตามดูแลช่วยเหลือ เพื่อไม่ให้เข้าสู่วงจรยาเสพติดบุหรี่ไฟฟ้า สร้างองค์ความรู้จัดกิจกรรมในการรับมือกับภัยสี่กลุ่ม ให้แก่ผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ชื่อผลงานการปฏิบัติงานด้านการเสริมสร้างระบบและมาตรฐานความปลอดภัยที่สามารถเป็นแบบอย่างได้ ผลการปฏิบัติงาน ที เอส เค Care Model ทุ่งสาครใส่ใจห่างไกลยาเสพติด พัฒนาชีวิตสู่โรงเรียนสีขาว จุดเด่นโรงเรียนมีการเผยแพร่ ให้ความรู้การรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดและบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเต็มรูปแบบ ผ่านทางเพจโรงเรียนบ้านทุ่งสาคร และทางช่อง TikTok ของโรงเรียนบ้านทุ่งสาคร นโยบายข้อที่ เก้า เพิ่มโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สถานศึกษากำหนดแนวทางมีแผนโครงการกิจกรรม เพื่อเพิ่มโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่นทั้งในระบบ นอกระบบและตามอัธยาศัย เพื่อแก้ปัญหาเด็กตกหล่น และเด็กออกกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาด้วยรูปแบบกระบี่ Zero Dropout ส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ และเด็กพิการ เด็กด้อยโอกาสได้รับการเข้าถึงการศึกษา แหล่งเรียนรู้และการฝึกอาชีพที่หลากหลาย เหมาะสมตามศักยภาพ เพื่อให้มีทักษะในการดำเนินชีวิตสามารถพึ่งตนเองได้ และมีการกำกับติดตามอย่างเป็นระบบ นโยบายข้อที่ สิบ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ ความสามารถและทักษะที่ทันสมัย ผู้บริหารสถานศึกษาครูและบุคลากร ได้รับการพัฒนาให้เป็นผู้นำทางวิชาการ พัฒนาผู้เรียนตามเป้าหมาย ได้รับการพัฒนาด้านภาษาอังกฤษ เทคโนโลยีดิจิทัล การจัดการเรียนรู้ จิตวิญญาณความเป็นครูและทักษะอื่นๆ ส่งเสริมและพัฒนาให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้และสมรรถนะ ด้านทักษะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานด้วยสารสนเทศ เพื่อการบริหารและการจัดการสำหรับครูและบุคลากร ดำเนินการในระบบย้าย ที อาร์ เอส และขอเลื่อนวิทยาฐานะระบบ ดี พี เอ เป็นปัจจุบัน ลดภาระการประเมินครู บุคลากร ปรับลดภาระงาน ลดขั้นตอนที่ไม่จำเป็น หรือซ้ำซ้อน มุ่งผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี และการจัดการสอนสื่อสารทางไกล แบบสื่อสารสองทาง ไอ ดี แอล และส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนแบบการสอนด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล พัฒนาการติดต่อสื่อสารเข้าร่วมกลุ่มไลน์ ที อาร์ เอส ดี พี เอ ของสพปกระบี่ และมีการดำเนินงานเป็นรูปธรรม ส่งเสริมให้มีการจัดการดำเนินกิจกรรมเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime โดยมีระบบหรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้ที่ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สร้างความเข้มแข็งระบบการแนะแนว โคชชิ่ง และการดูแลสุขภาพกาย สุขภาพจิตของผู้เรียน เสริมสร้างทักษะอาชีพที่จำเป็นแห่งอนาคต Future Skill และการมีรายได้ระหว่างเรียน Learn to Earn จัดให้มีอาหารกลางวันสำหรับนักเรียน ถูกหลักโภชนาการและมีคุณภาพ และมีโครงการนมโรงเรียน และโครงการอื่น ๆ มีการขับเคลื่อนโครงการสุขาดีมีความสุขอย่างต่อเนื่อง เพื่อสุขภาพอนามัยที่ดีของผู้เรียน นโยบายข้อที่ สิบสาม พัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ ถูกต้อง รวดเร็ว ประโยชน์ ประหยัด โปร่งใส และตรวจสอบได้ สถานศึกษากำหนดแนวทาง มีแผนการปฏิบัติการ แผนกลยุทธ์ โครงการกิจกรรม และมีการนำหลักธรรมาภิบาล ความโปร่งใสมาบริหารจัดการ มีการพัฒนารูปแบบและวิธีการการบริหารแบบมีส่วนร่วม สร้างเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา สถานศึกษามีการพัฒนารูปแบบและวิธีการการระดมคน ทรัพยากร พัฒนาคุณภาพการศึกษา มีผลการปฏิบัติงานที่สามารถเป็นแบบอย่างได้